สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับแอดมินมังกร วันนี้แอดมินมีรถดีๆเข้ามาแนะนำคือ HONDA Accord ปี 2017 สีขาวคันนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยนะครับ เรามาเริ่มตั้งแต่กระจังหน้ากันนะครับ กระจังหน้า โครเมียมออกแบบทั้งกระจังหน้าใหม่ให้ใหญ่ขึ้นพร้อมกับโลโก้ Honda คันนี้มาพร้อมกับชุดไฟ LED รอบคัน ส่องสว่างกลางวันมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้า กันชนหน้าออกแบบใหม่เสริมตัวตนความสปอร์ตขึ้นอีกระดับ ที่อย่าบอกใครเลยครับ
ง่ายง่ายเลย
เดี๋ยวน้องแอปจะพาไปชม ล้อกันเลยนะครับสำหรับล้อคันนี้นะครับ เป็นล้ออัลลอยสีทูโทนตัดเงาขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมกับยางขนาด 235/45 R18 พร้อมชุดโครเมียมสปอร์ต และสำหรับคันนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวในตัว และมีกล้องเซ็นเซอร์ ทางด้านซ้ายมาให้ด้วยนะครับ สำหรับ มือจับเปิดประตูเป็นสีโครเมียม มาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้ด้วยครับ สำหรับด้านหลังเป็นไฟท้าย LED มาพร้อมกับกล้องมองหลัง และระบบเซ็นเซอร์ 2 จุด สำหรับห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะครับ ถือว่า ออกแบบมาได้สวยงาม มาพร้อมกับ พรม สีเข้ากับตัวรถ แล้วก็มาพร้อมกับยางอะไหล่พร้อมอะไหล่เปลี่ยนล้อ เดี๋ยวน้องแอดจะพาไปชมภายในรถกันต่อเลยนะครับ สำหรับคันนี้มาพร้อมกับปุ่มพุชสตาร์ท สีแดงร้อนแรง มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำ นุ่มสบาย เหมาะสำหรับคนที่ขับรถเดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัด รับประกันคันนี้ไม่มี นั่งแล้วปวดเนื้อปวดตัวครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 5 สปีด ระบบ เครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ มาพร้อมกับลำโพง 7 จุด แล้วคันนี้เรามีหน้าจอทัชสกรีนขนาด 7.7 นิ้ว ควบคุมฟังก์ชันในตัวรถ และสำหรับภายในห้องโดยสาร ห้องโดยสารมาพร้อมกับเบาะหนัง
บ่เห็นแต่เราสี่กันเนาะ
กว้าง
มาภายในโลกกันเนาะ
สามารถกว้างและมีระบบแอร์ด้านหลังให้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์เจ้าตัวรถ HONDA Accord คันนี้กันเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC ขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว ให้กำลังสูงสุด 155 แรงม้า ที่ 6,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 190 นิวตันเมตร ที่ 4,300 รอบต่อนาที พร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ 5 สปีด เป็นยังไงบ้างครับกับ HONDA Accord ปี 2017 คันนี้ หากพี่ๆท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูรถที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนคร อย่าลืมนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคาต้องประเสริฐผลสกลนคร ขอบคุณครับ